สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ บรรยากาศยามสายนะจากทุ่งนาลุงพลนะเช้านี้ก็มี เอฟ ซี เดินทางมานะครับผม กราบหลวงปู่นะตรงศาลา แล้วก็ เซียมซี นะครับ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มนะทุกคน พี่เสือก็เช็คในอุตุนะฮะในเว็บแล้วนะวันนี้เกิดฝนตกนะครับผม ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งนะฮะเยอะมากเลยนะฮะเมื่อเช้าก็ นะป้าๆทั้งหลายก็มานะตัดดอกดาวเรืองไปร้อยมาลัยแล้วนะฮะ โอ้ ดอกนี้ใหญ่มากนะฮะ แพรเซี่ยงไฮ้นะฮะตอนนี้ออกดอกเยอะจริงๆนะฮะทุกคน แล้วก็ดอกไม้อีกหลายชนิดนะฮะ คุณนายตื่นสายนี่นะครับ ต้นฤาษีก็ออกดอกนะฮะ พี่เสือเชื่อว่านะหลายท่านนะก็อยากจะเห็นบรรยากาศนะโดยทั่วไปนะที่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับผมนะ เป็นคลิปที่ทำให้เราดูแล้วก็สดชื่นสบายใจนะครับผมพี่เสือก็เลยอ่ะนะพา เอฟ ซี นะฮะ มารับชมในคลิปนี้นะครับผม อ๋อเป็นเรื่องบ่
เออเริ่มจุ่มของยาชีใบเนี้ย
อ๋อใบเนี้ย
ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้เอ้ยเชื้อจำเริ่มยังตกกดเนื้อ
ฮะ
ตกกดตัง ในเมียนร่วม
อ๋อ เป็นเรื่อง
เนี่ยปีด้วยปีด้วยแต่
โอเค
รถเคนมาแล้วบ่
อะไรนะครับผมฮะ
เคนมายัง ในคลิปมีหลักฐานเด้อ ที่บอกโอ้ดีใจเบิ่งกันเด้อคิดเป้าเลยคิดว่าผู้ลง
นานนะฮะ เจ้าจำเจ้าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับผมนะ โอ้ย เอฟ ซี ดูนะฮะ ต้นนี้นะทำไมเขาถึงแตกกอแล้วก็ใบสวยงามมากๆเลยนะครับ อืมสวยจริงๆเนาะนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะแตกกอแล้วก็พุ่มใหญ่มากเลยนะครับ จากที่เราปลูกไว้แค่ รู้สึกว่าจะนะสองสามต้นนี่นะฮะต่อหลุมต่อจุดนะครับผม โอ้โหนะฮะ ดอกเป็นพันพันดอกนะแล้วก็แน่นอนนะฮะจะ สังเกตเห็นนะครับ ตัวมิ้มนะฮะสายพันธุ์เดียวกับผึ้งเนี่ยแหละฮะ มาดูดเอาเกสรน้ำหวานจากดอกไม้ไปนะฮะ อืมจุดนี้เป็นจุดที่สวยนะทุกคนนี่นะเป็นทางเดินนะฮะ ก็มีพุ่มดอกไม้สีม่วงนะฮะลืมชื่อไปแล้วนะครับ มุมนี้ก็สวยนะทุกคนนะฮะ เป็นมุมที่ YouTube ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่เนาะนะฮะ เพราะมันอยู่หน้าห้องน้ำนะฮะ แต่เราสังเกตเห็นได้ว่ามีความสดชื่นเขียวชอุ่มนะทั่วบริเวณนะครับ ดูนะฮะความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้านะครับผม งดงามจริงๆนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะนะครับ อ่ะนะฮะเมื่อคืนฝนตกหนักนะ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดู นะทุ่งนาสักเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ป๊อดท่านผู้ชมโอ้โหน้ำในทุ่งนาของเรานะ <laughs> รู้ไหมว่าถ้าพี่เสือเดินลงไปเนี่ยนะฮะ ถึงเอวเลยนะท่านผู้ชมที่รักโอ้โห เอางู งูน้อย <laughs> ฮัลโหล มองเห็นหรือเปล่านะกล้องนี่นะฮะนี่นะฮะงูน้อยนะทุกคนนะฮะตัวเท่านิ้วก้อยนะฮะ นิ่งเชียว กลัวรู้เหรอว่าเป็นงูอ่ะฮะ ดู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 เฮ้ย ขยับหน่อยสัก <laughs> ช่วยขยับสักหน่อยเออให้รู้ว่าเป็นงูแหมทำเป็นงูยางไปเลยนะเราเนี่ยนะฮะไม่รู้งูอะไรนะใครรู้ก็บอกมานะฮะ ไม่ยอมขยับนะฮะอ่ะเบื่อแล้วไม่ยอมขยับนะฮะ ตรงนี้นะแม่ดาเขาปลูกถั่วไว้นะทุกคนนะฮะ นี่นะฮะตอนนี้ก็ งอกทุกหลุมนะฮะ แต่ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะ น้ำจะอาจจะนะท่วมถั่วแม่ดาก็เป็นได้นะไม่แน่นะถ้าน้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะนะครับผม โอ้เห็นแล้วก็สดชื่นมากนะฮะ โน่นก็กังหันน้อยหมุนติ้วๆนะฮะ แล้วก็มองเห็นบ้านยูทูบเบอร์นะฮะแต่ละหลังเรียงรายกันอยู่นะฮะ สีที่โดดเด่นที่สุดก็ไม่ใช่ใครนะฮะหลังสีเหลืองนะครับ ของเสือพาไปนั่นเองนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ก็คาดว่าจะมี เอฟ ซี เดินทางมาตลอดทั้งวันนะเหมือนเมื่อวานเนาะนะครับ เมื่อวานนี้เยอะมากเลยนะตั้งแต่เช้า คณะทัวร์มานะฮะ แล้วก็มีการรำนะครับ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปไหนก็ไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะ สนับสนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผมนะตอนนี้ นะก็ใกล้วันที่ใกล้ถึงเวลาที่ลุงป้าจะเดินทางไปศาลแล้วนะครับผม จะได้มี เรียกว่าอะไรงบนะมีค่าใช้จ่ายในการ นะเดินทางนะค่าดูแลทีมทนายนะค่าที่พัก ค่ากินอีกเนาะนะหลายอย่างนะ เอฟ ซี นะสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเซตนะฮะทุกคนนะครับ ซื้อชิ้นเดียวๆก็ได้เนาะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอง Plus เบต้ากูแคน ที พี โกโก้เสื้อโปโลเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ แล้วก็ถ้าสนใจเป็นเซ็ตก็คุ้มมากเลยนะกาแฟสองสบู่หนึ่งหกเจ็ดแปดนะฮะศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะฮะหรือว่าจะนะทักไลน์หาพี่เสือก็ได้นะครับผมนะรวมถึงสั่งน้ำพริกแม่นกสั่งน้ำผึ้งสั่งปลาทอดต่างๆนะฮะศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสี่ห้านะอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์เสือพาไปนะครับ ขอบพระคุณสำหรับรับชมคลิปนี้นะฮะดูคลิปอื่นๆย้อนหลังดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ